สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ พูดคุยเกี่ยวกับมันแกวเหมือนเดิมนะครับ มันแกวเหมือนเดิม นะครับ มีลูกค้าถามมาอีกแล้วนะครับสำหรับ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเมล็ดนะครับ เมล็ดอันเนี้ยวันนี้ผมมาด้วยนะครับ เมล็ดอันนี้นะเนี่ยครับเมล็ดมันแกวนะครับ หน้าตามันนะครับในวันนี้ นะครับ อันนี้เลยนะ เมล็ดมันแกวนะครับ จะ จะเก็บ จะเก็บหรือจะมีการปลูกเดือนเดือนไหนมาเก็บเดือนไหนนะครับ ชี้แจงให้ลูกค้าทราบแบบนี้นะ ลูกค้า ทุกท่านหรือว่าผู้ชมทุกท่านทราบว่าเมล็ดมันแกวเนี่ยปลูกหน้านะปลูกนาปีปลูกไม่ใช่นาปี ปลูกช่วงหน้าฝนนะครับทำช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วมีการเก็บเกี่ยวเมล็ดช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาอยู่นี้ช่วงนี้ครับ สองสาม เดือนนี้จะเก็บเมล็ดนะ เก็บเมล็ดเพื่อสำหรับเอาไปปลูกหรือว่าขายให้จำหน่ายให้กับนักปลูกที่เก็บหัวขาย หรือว่านักปลูกที่ผลิตอ่าหัวนะครับผมอันนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ แล้ว อ่า <coughs> โทษทีนะครับ แล้วเมล็ด เมล็ดที่เราซื้อไปหรือว่าเรา อ่าไปได้จากตรงไหนมาเนี่ย สมมติว่าเราอยากจะเก็บไว้ให้มันมีประสิทธิภาพของเมล็ดอย่างแบบสูงสุดหรือว่าได้มาเนี่ยก็คือแบบอยากให้ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือแบบอยากให้มันคงความงอกได้อย่างดีและอยู่ในสภาพ เดิมๆหรือว่าอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเยอะ วิธีการจัดเก็บก็คือนะครับ สามารถห่อถุงพลาสติกห่อกระดาษห่อผ้านะครับละสองสามชั้นหรือมากกว่านั้นก็ได้ เพื่อไม่ให้เมล็ด กระทบความเย็นจากภายนอกมากเกินไป หรือว่ามีน้ำมีละอองน้ำเข้าไปในถุงที่ห่อเมล็ดนั้นนะครับ แล้วนำเมล็ดที่ว่าเนี่ยไอ้เมล็ดเจ้าปัญหาที่ว่าเนี่ย <laughs> นำไปเก็บที่ตู้เย็นนะครับ ห้องแช่ผักหรือเป็นห้องรวมด้านล่างนะครับสามารถเก็บได้หรือว่าห้องห้องแช่ผักทั่วๆไปหรือห้องแช่น้ำเย็นด้านล่างนะครับ แช่ได้นะครับ แช่ได้แล้วก็ประสิทธิภาพจะยังคงเดิมนะครับ และอยู่ได้เป็นปีนะครับ คือรักษาความความงอกอัตราความงอกของเมล็ดยังยังคงอยู่นะครับ ยังคงอยู่ตลอดตลอดอยู่นะครับ ยังสามารถปลูกและให้ผลผลิตได้อย่างปกติและไม่มีปัญหาในการงอกไม่งอกอะไรต่างๆ ตรงนี้จะไม่มีปัญหานะครับ นะครับ นี่คือวิธีการเก็บเมล็ดนะครับ เก็บในช่องตู้เย็นนะครับ ถ้ายังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่ไม่ใช่ว่าแค่มันแกวอย่างเดียวนะ สามารถเก็บพืชอื่นได้นะครับ ไม่ว่าข้าวว่า ผักเมล็ดต่างๆ หรือว่าถั่วแตงอะไรต่างๆ ที่เป็นเมล็ดที่หวงแหนเป็นเมล็ดที่ดี เป็นเมล็ดที่เราต้องการเก็บไว้เพื่อสืบต้นสายเป็นต้นสายปลูกเพื่อจะเป็นแบบเป็นอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเราสามารถเก็บแบบนี้ได้นะครับ เป็นเมล็ดคัดสรรเพื่อที่จะเอาเก็บไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ นี่คือ อ่าสิ่งที่ลูกค้าถามมาและทางเราก็ตอบ ไขข้อข้องใจว่ามันทำแบบไหนแล้วก็มีการเก็บแบบไหนได้บ้าง อันนี้คือตอบไปแล้วนะครับ ใช้วิธีการที่ผมบอกไป มันจะยังคงสภาพของความเป็นความสมบูรณ์ของเมล็ดยังคงสภาพอยู่ เกินเกิน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับท่านใดสนใจเมล็ดอยากทดลองไปปลูกอย่างเงี้ยครับผม ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก สอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ผมเองนะ ดีดไลน์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดเป็นมือใหม่ หรือมีความสนใจในการเอ้ยอยากจะปลูกอยากจะลองดูสอบถามมาก่อนได้นะครับ ตามเบอร์ที่แจ้งไปครั้งครั้งแรกนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก สอง นะครับ สามารถพูดคุยสอบถามกันก่อนได้ เพื่อเอาไปประกอบตัดสินใจ อันนี้บอกแล้วนะครับ บางครั้งคุยคนเดียวมันไม่ได้ยาก แต่เมื่อ ไปคุยกับครอบครัวกับคนรอบข้างมันจะยุ่งยาก เมื่อเรามีข้อมูลที่ไม่เพียงพอแล้วเอาไปคุยกับเขามันก็จะเกิดความลำบาก เราจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการที่จะทำมันก็จะจะยากขึ้นหรือมันเป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามพูดคุยเข้ามาก่อนได้นะครับ ทักเข้ามาพูดคุยได้นะครับ ไม่พูดไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ คือขอให้ท่านใดที่ยังสงสัยยังมีความกังวลอยู่ ทักสอบถามนะครับ สอบถามได้เลยเป็นเบอร์ผมเองผมรับเองเลยครับ ผมสอบถามกันเข้ามาก่อน จะปลูกจะซื้อไปปลูกหรือไม่ปลูกนั้นอีกเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับสำหรับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ